เออเข้ามา
เฮ้ยพี่แม่งมีเรื่องว่ะ
ไปเลยวะเดินหน้าเป็นส้นตีนมาเลย
เชื่อผมแม่งไปเจอเด็กมาว่ะแม่งหัวยังเขียวเลยผมแค่ถอดเสื้อเข้าไปซื้อบุหรี่ในเซเว่นเองแม่งมองผมเอาไงดีวะพี่
ให้กูตามบางซีดเลยไหมล่ะ
รอแม่งเด Yeah yeah no more no more
สามจุดหนึ่งสี่
Big one big one ปรึปรึ yeah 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 มามอไซค์สึกจะไปนรกทำตัวห้าวเย็ดแม่โดนตบหัวแม่งเขียวเลยสัตว์นรกอายุสิบสี่แม่งนอนลงศพเป่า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 พวกสัตว์นี่แม่งอย่างเป่ามองหน้ากูแม่งอย่างเห่าแลนดอมมามึงอย่าเศร้าไว้เพื่อนทิ้งหมาหัวเน่าเตจุยยืนงงทรงยาถามหาลูกปืนกูไม่กวนประสาทตัวเท่าหมาถามหาลูกปืนยืนกินขนมสึกจากดมดินปืนไม้ไอติมมึงเก็บเอาไว้ทำปืนโดนเพื่อนโดขอยาดมคืนฟันยังไม่สิ้นเลยกลิ่นน้ำนมทำมาเป็นเซียนอยากกินน้ำต้มทำมาโชว์รูปโปโคดิวโพสต์ไหนแคปชั่นอย่างชิวมีสองสองแม่งบอกเจ็บคิ้วเป่าดีนะไอสัตว์ไอสัตว์โดนคิ้ว กูแค่ยิงมือด้วยปืนฉีดน้ำทำมันเป็นร้องจุกตูดกลับบ้านไปไปไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านบอกแม่มึงด้วยโดนตบกลับบ้านพวกกูไม่ผ่านมึงแม่งเป้ากูเตือนตั้งนานพวกมึงโคตรเท่าทำมาโวยวายทำกูร้อนเองเตือนไล่สัตว์พวกเป้าเอง
เฮ้ยเด็กพวกนี้แม่งไม่รู้อะไรซะแล้วเล่นแต่คนมีของซะด้วย อย่างพี่เนี่ยสักสายเมตตามหานิยมคงช่วยอะไรเองไม่ได้หรอกนะ แต่เห็นว่าทางนั้นน่ะมีเองอยู่แล้วพี่ก็สบายใจ ว่าเองเถอะสักอะไรมาบ้างล่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิ
นี่พี่พูดแล้วจะหาว่าคุยผมนี่แขนขวาสักองค์ทรงนารายณ์แขนซ้ายผมนี่สักชาติราชสีขาขวานี่หมึกสักพยัคคีนะพี่ขาซ้ายสักหมีมีกำลังพระอุระนี่ผมสักพระโมคคัลลาพระขวันผมนี่ปิดตาอยู่ด้านหลังสองสีข้างนะพี่สักอัคระนะจังงังหน้าผากผมนี่ฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว ไอเด็กพวกนี้ไม่รู้อะไรหรอกพี่นี่ยังไม่ได้โชว์อีกรอยเนี่ย ผ่านเง่าขาผ่านกะโหลกโผล่หน้ามีชื่อเสียงพ่อแม่สบาย ไม่ได้กินผมหรอก
บ้า